ทีเล็กแม่ลูกน่ารักอะ ทันทำไมมีเกล็ดน้ำแข็งอะเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเนี่ย เฮ้ยลูกไดโนเสาร์กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วอะเหมือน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 ปากรถเครนอะเหมือนที่คีบรถเครนเฮ้ยใช่จริงๆแน่เลยอะทัน ทันสงสารแม่ไดโนเสาร์อะดูสิ นั่นแหละนั่นแหละแหมอยากทำไดโนเสาร์ดีนะด่วนได้สิบเจ็ดด่วนได้สิบเจ็ดมาก้มลงก้มลงแอบไว้แอบไว้ เนี่ยเหมือนเหมือนไซเรนเฮดหัวหลอดไฟเลยอะทันเฮ้ยอุ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วทันเฮ้ยไปเอาปืนเร็วไปเอาปืนมาช่วยไดโนเสาร์เร็ว จัดการมันเลยทัน ทันเดสิบเจ็ดมาลบนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง โอ้โกโกวาใจดีมาช่วยเราตลอดเลยอะทัน ทันดูดิไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย
โอ้โห
อุ้ยมีไข่ด้วยอะทีเล็กมีไข่ด้วย ทันชอบตัวไหนที่สุด
ไม่ชอบสีเลยครับแม่
อุ้ยแม่ก็ชอบ รถแม็คโครมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้แม่ แม่ดูดูสิ
อุ้ย ท่านดูสิรถแม็คโครเป็นของไซเรนเฮดนี่เองอะ
โอ้
มันมาตักไข่ไดโนเสาร์ไปหมดแล้วอะท่าน
ใช่แม่
โอ้ยสงสารอะ แสดงว่าเจ้าทีเล็กไม่อยู่พวกไซเรนเฮดถึงได้มาขโมยไข่ของมันนะท่าน
ใช่แม่
ท่านมันเอาขึ้นรถไปแล้วอะไข่อะ
เอ้ย
โอ้โหดูสิเจ้าทีเล็กรู้แล้วมันโกรธมากเลยอะท่านอุ้ยก็ขโมยไข่ของมันไปนี่นะเนอะ
ใช่
ดูสิมันเดินตามหาไข่ของมันใหญ่แล้วว่ะท่าน
ใช่แม่
โอ้ยมีเพื่อนมาเดินด้วยนะเนี่ยดูสิมาช่วยกันหา เฮ้ยไซเรนเฮดหัวปืนเฮ้ยตัวนี้มันร้ายกาจมันมีแผนร้ายแน่เลยท่าน
ใช่แม่
โอ้โหมันไล่ยิงไดโนเสาร์ใหญ่เลยท่านนุ้ย โอ้ยสงสารไดโนเสาร์วะท่านไม่ได้แล้วเราต้องไปเอาอาวุธเร็วไปเอาอาวุธมาช่วยไดโนเสาร์ จัดการเลยท่านยิง ตัวนี้แหละท่านที่มันขโมยไข่ไดโนเสาร์ไปอะ
ใช่แม่
อุ้ยท่าน
ไม่ไหวอะ
อุ้ยเสียงมันโอ้โหเสียงของมันท่านไม่ได้ท่านต้องอดทนสู้เร็วจัดการมันยิงเร็วอดทนโอ้ยจัดการมันเลย นั่นแหละนั่นแหละต้องสู้กับมันต้องสู้กับมันท่าน ทันมันกระโดดหนียิงแม่นๆเล็งดีๆ โอ้ยเสียงมันดังกว่าเดิมจริงๆด้วยทันเร็วเร็วโอ้ย ทันต้องสู้เร็วยิงมันจัดการมันเลยเร็ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเย้ สำเร็จอุ้ยทันมันมานู่นอีกเร็วจัดการเลย โอ้โหมาเป็นขบวนเลยทันคราวนี้สู้เลยทันจัดการมัน เอ้สำเร็จ
โอ้แม่ดูสิ
เฮ้ยโอ้โหไซเรนเฮดหัวปืนมันขโมยไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วอุ้ยมันหนีขึ้นรถไปแล้วทันเฮ้ย ทันไม่ไหวมันยิงเรามันยิงเราเฮ้ยเฮ้ยมันยิงเราเฮ้ยหลบก่อนเร็วหลบก่อนหลบก่อน โหเจ้าไซเรนเฮดหัวปืนเนี่ยมันร้ายที่สุดเลยอะทัน
ใช่แม่
ดูนู่นสิ
เฮ้ยกูกลัวมาเลยแม่
เฮ้ยสุดยอดเลย จัดการมันเลยโกโกวาหุยทันสุดยอดเลยโกโกวาเก่งมากๆเลยอะ
ใช่แม่ เจ้าเลยกูกลัว
สุดยอดมากเลย หุยโกโกวาเอาไข่ไดโนเสาร์ไปคืนให้ทีเล็กแล้วทัน
ว้าว
บายไดโนเสาร์ ดูสิคะน้องๆ ฝนตกใหญ่เลยที่บ้านน้องๆฝนตกกันหรือเปล่าโอ้ยทันทันดูสิ ทันดูสิตรงที่ไดโนเสาร์อยู่ฝนก็ตกเหมือนกันนะ
ใช่แม่
อุ้ยท้องฟ้ามืดครึ้มไม่มีแสงเลยอะไดโนเสาร์จะอยู่ยังไงเนี่ยมืดขนาดเนี้ย
ไม่รู้แม่
อุ้ย ที่บ้านเราก็ฝนตกนะคะทุกคนโอ้ยนุ่นท้องฟ้าครึ้มอยู่เลยอุ้ยทันไม่ได้ยินเสียงอะไรอะอุ้ยข้างบนอะขึ้นไปดูกันเร็วเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ อุ้ยอุ้ย เสียงอะไรอะ
แม่ดูสิ
อุ้ยเดย์สิบเจ็ดนี่นาทันเฮ้ย โอ้โหทันเดย์สิบเจ็ดมันมาพร้อมกับตอนที่ท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แม่ แม่มีนู่นอีก
หุยคราวนี้มาเป็นขบวนเลยทันมายกแก๊งเลยอะเฮ้ย ไม่ใช่เดย์สิบเจ็ดอย่างเดียวแล้วทันหมาเพียบเลยทัน
ใช่แม่
หุยอย่าบอกนะว่ามันมาจับไดโนเสาร์กินอีกแล้วอะเฮ้ย โอ้ยไดโนเสาร์มันร้องคำรามเหมือนมันเห็นอะไรนู่นไงทันอะไรอะยืนอยู่นั่นน่ะ
อืม
อะไรอะเหมือนเหมือนไซเรนเฮดหัวหลอดไฟเลยอะทันเฮ้ย อุ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วทันเฮ้ย
เฮ้ ย
อุ้ยสงสารลูกไดโนเสาร์อะ
ใช่แม่
ลูกไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์ตัวนั้นกำลังเดินมา
เออยา
อย่าอย่าอย่ามาทางนี้
ยา ยายา
แสดงว่าลูกไดโนเสาร์ไม่เห็นไซเรนเฮดหัวรถไฟอะทัน
ใช่แม่
มันยืนกลืนอุ้ยอย่านะอย่าอย่าจับลูกไดโนเสาร์นะ เฮ้ย
จับลูกไดโนเสาร์กินอีกแล้ว
อุ้ยตัวที่สองแล้วนี่ทันเฮ้ยสงสารลูกไดโนเสาร์อะเออ ลูกไดโนเสาร์ไม่ทันเห็นอุ้ยดูสิมันจับไปแล้วอะทัน คราวนี้เดย์สิบเจ็ดมาเองเลยอะทันอุ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะมาจับลูกไดโนเสาร์กินอีกแล้วอะ นี่ไงสองตัวนี้แหละหลายที่สุดแล้วสองตัวเนี้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยต้องไปเอาปืนเร็วไปเอาปืนมาช่วยไดโนเสาร์เร็ว นี่แหละไซเรนเฮดตัวนี้แหละนำทีมมาแหมมาหลอกจับลูกไดโนเสาร์กินนะ
แล้ว
จัดการมันเลยทันยิงนั่นแหละ ตัวนี้มันร้ายกาจปราบมันยากจัดการมันเลยทันนั่นแหละนั่นแหละจัดการเลย เอ้สำเร็จอุ้ยทันนี่มีนี่อีกตัวจัดการเร็ว เย้สำเร็จอุ้ยทันมาตรงนู้นสามตัวเลยเร็วจัดการเร็ว สำเร็จอุ้ยทันเดสิบเจ็ดมาลบนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง ก่อนทันนั่นทันลงก่อนอุ้ยทันนู่นโกโกวามาช่วยเราแล้ว ไปดูเร็วไปดูเร็วอุ้ยขนาดฝนตกนะเนี่ยโกโกวายังมาช่วยเราเลยอ่ะเอ้ย โอ้โกโกวาใจดีมาช่วยเราตลอดเลยอะทัน
ใช่แม่
สุดยอดไปเลยอะ โกโกวาสุดยอดเลยทันแต่ว่าแม่ว่านะโกโกวาตากฝนแบบนี้ต้องซื้อยาแก้ไข้ไว้ให้โกโกวาแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวโกโกวาเป็นหวัดเดี๋ยวก็หาว่าโกโกวาเป็นโควิด <laughs> โอ้ดูสิโกโกวาไปส่งลูกไดโนเสาร์แล้วว่ะเฮ้ย โกโกวาอย่าลืมกินยาแก้ไข้นะ <laughs> โอเคทันดูนู่นนี่ไดโนเสาร์มาส่งเราแล้ว <laughs> บ๊ายบายไดโนเสาร์ อุ้ยทันดูสิไดโนเสาร์เยอะเลยอะ
อุ้ย
อุ้ยดูตัวนั้นดิแม่ลูกอะทันทีเล็กแม่ลูกน่ารักอะ ทันทำไมมีเกล็ดน้ำแข็งอะเฮ้ย
อุ้ย
ทำไมเนี่ย
ไปที่ไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิมันพ่นน้ำแข็งใส่ไดโนเสาร์ด้วยอะทันเฮ้ย ลูกไดโนเสาร์กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วอะเออ นั่นอะไรอะเหมือนเหมือนที่คีบอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหมือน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 ปากรถเครนอะเหมือนที่คีบรถเครนเฮ้ยใช่จริงๆแน่เลยอะทัน ทันดูสิมันเอามันเอารถเครนมันเอาเครนมาคีบคีบไดโนเสาร์ใส่รถไปแล้วอะมันมันเอาลูกไดโนเสาร์ไปแล้วทันเออ ทันสงสารแม่ไดโนเสาร์อะดูสิมันวิ่งตามรถที่บรรทุกลูกมันไปแล้วอะ
ใช่ไหม
เออ แต่มันตามไม่ทันนะดูสิทันมันโกรธมากเลยอะ
แม่ดูสิ
เฮ้ย หุยนี่ไงเตสิบเจ็ดนี่เองที่อยู่เบื้องหลังอะทัน
ใช่
หุยมันต้องเป็นตัวบงการให้ไซเรนเฮดตัวอื่นมาจับไดโนเสาร์ไปนะทัน
ใช่
มันเอาไดโนเสาร์ใส่รถไปแล้วนู่นเออ ทันไม่ว่าเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วล่ะไปไปเอาอาวุธเร็ว โอ้ยสุดยอดจัดการยิงมาเลยทันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันทันถอยก้นถอยก้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไซเรนเฮดนำทีมมานั่นไงไซเรนเฮดไอมาแล้วหุยหมาแพ็คคู่เลยอะน่ากลัวจัง ไซเรนเฮดไอมันพ่นน้ำแข็งใส่เราเฮ้ยถ้าไม่หลบนะเราแย่แน่ทันหลบก่อนหลบก่อนเร็วเร็วแอบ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  เราต้องไปสู้มันแล้วล่ะไปเร็วจัดการถือเวลานี้แหละจัดการมาเลยยิง นั่นแหละนั่นแหละแหมอยากทำไดโนเสาร์ดีนะ เอ๊สำเร็จอุ้ยทันมานู่นมานู่นอีกตัวจัดการเร็ว จัดการเลยทันโอ้ตายยากจริงๆเลยตัวเนี้ยจัดการเลยจัดการเลยทันนั่นแหละนั่นแหละจัดการเลย yes เย้สำเร็จอุ้ยทันมาอีกแล้วพวกมันมาอีกตัวหนึ่งจัดการเลย อุ้ยนี่มันไซเรนเฮดวูดนี่นะหุยร้ายกาจนักนะไซเรนเฮดวูดจัดการเลยทัน เอ๊สำเร็จเฮ้ยทัน day สิบเจ็ดมาหลบก่อน day สิบเจ็ดมาตัวนี้อันตรายเร็ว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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ทันตัวสูงท่วมหลังคาบ้านเลยอะน่ากลัว พี่ทันหนวด day สิบเจ็ดหนวด day สิบเจ็ดมาก้มลงก้มลงแอบไว้แอบไว้เฮ้ยน่ากลัว ไปแล้ววิทันนุ่นโกโกวามาช่วยเราแล้วเย้ โหโกโกวาสุดยอดไปเลยทัน
ใช่แม่
สุดยอด ดูสิโกโกวาไปส่งลูกไดโนเสาร์แล้วเย้ บายไดโนเสาร์โอเคฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายดูนู่นทันดูสิดูสิ